สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาดูผลงานที่เราเด็ดหน่อชำไว้นะคะ ที่ชำไว้มีต้นอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะ ก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ หนามพิกุล นะคะ แมมหนามพิกุล นี่เห็นไหมรากมาแล้วนะคะ ก็ไวเหมือนกันนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ทายาเร่งรากอะไรเลยนะ เด็ดปุ๊บแล้วก็วางบนหินนะคะ ในข้างล่างนี่ก็คือเป็นดินปกติดินปลูกปกตินะคะ แล้วก็เอาหินโรยนะคะ แล้วปกติก็จะรดน้ำก็คือโรยๆให้มันฉ่ำๆนะคะ แล้วก็วางต้นไม้เนี่ย วางหน่อเนี่ยค่ะ ไว้บนหินอีกทีนึงมันก็จะได้ความชื้นใช่ไหมพอมีรากมันก็จะแทงลงไปนะคะ นี่มีรากแล้วนะคะ รากยกขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ มีรากแล้ว ทุกหน่อเลยนะคะ ทุกหน่อเลย มีรากแทงออกมา ก็ถือว่าไวนะ ไม่ได้เร่งรากด้วยนะคะ นี่นะ ก็วางไว้ เพราะว่า มันก็ไม่ได้เน่าเนาะ เพราะว่าเราวางไว้บนหินอีกทีนึงนะคะ มันก็จะได้ความชื้นจากดิน เวลามัน ชื้นเงี้ย ความชื้นจากดินก็จะขึ้นมาผ่านหินขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชำไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น อะไรนะ แมมเข็มเงินนะคะ เข็มเงิน มีหน่อก็เด็ดมาชำวางไว้แบบนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชำหน่อทั้งหมดเลยนะคะ มีอันนี้มาหรือยังไม่รู้ อันนี้ อะไรนะ ดูไว้นะคะ ดูไว้ อันนี้ ไม่ได้ตั้งใจวางไว้นะ วางไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้หมกไม่ได้อะไรนะ วางไว้เฉยว่าจะเอาหินมาใส่ก็ยังไม่ได้ใส่แต่ฝนตกใส่ก่อน เดี๋ยวต้องเอาหินมาโรยนะคะ เดี๋ยวจะเน่า เพราะเขายังไม่มีรากเนาะ นี่ต้นนี้มีรากแล้วนะคะ ต้นนี้มีรากแล้ว ก็วางไว้เฉยเหมือนกันนะ นี่นะคะ มีรากแล้ว ตึงๆแล้ว แต่หินแต่ดินที่ผสมอันนี้จะเป็นทรายเยอะหน่อยนะคะ ก็คือให้มันแบบ ไม่อุ้มน้ำมากอะค่ะ นี่อันนี้ก็ชำหน่อทั้งหมดเลย รากมาหมดแล้ว แล้วก็มีในกระบะนี้นะคะ นี่แล้วมีอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ เด็ดวางชำไว้ เป็นเม็ดพริกคริสนะคะ แม่ลูกดก อันนี้ก็จะหล่อน้ำข้างล่าง อันนี้เป็นกระบะสำหรับ ล่อรากนะคะ มีขนนก ไม่รู้มาหรือยัง นี่มาแล้วนะคะ มาแล้ว มีเล็กๆมาแล้วนี่นะคะ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะขนนกที่แรกนึกว่าจะยากนะคะ กลัวจะเน่า เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเขาชอบแดดเนาะ แล้วเรามาวางอย่างนี้ก็กลัวเขาจะเน่านะคะ ก็เลยวางบนหินภูเขาไฟแล้วก็มีความชื้นแบบนี้เลย รดน้ำก็รดน้ำผ่านให้มันล่องหินให้หินมันซับน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย ก็เหมือนสีอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าหินเขายังชื้นอยู่นะ จนกว่ามันจะแห้งก็จะเปลี่ยนสีเป็นซีดๆหน่อยนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเพิ่ม ก็รากมาไวอยู่นะ สารพัดต้นเลยนะในนี้นะคะ วางไว้ นึกอะไรเด็ดอะไรได้ก็มาวางไว้เลย เดี๋ยวไหนพอมีรากมาแล้วก็จะเอาไปลงดินให้รากมัน แทงขึ้นมาหน่อย คอนโดด่างนะคะ มีพวกนิ้ว นิ้วนี่เพิ่งเด็ดไว้ นิ้วนาค นิ้วทอง สารพัดนิ้ว แล้วก็นี่อันนี้อะไรนะ นี่ก็เริ่มมาละ เป็นรีบูเทียดอกส้ม นะคะ เพิ่งเด็ดเองนะเนี่ย แล้วก็มีอันนี้หนามตะขอมาอย่าง อันนี้เพิ่งเด็ดยังไม่มาหรอก หนามตะขอยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ก็มีพวกแม่ลูกดกเฟเรียอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย วางไว้อย่างนี้เลย รอลุ้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นวางใบของกุหลาบหินนะคะ ก็แล้วแต่พันธุ์นะ ว่ามันมาง่ายมายากหรือเกี่ยวกับความชื้นด้วยก็ไม่รู้นะ บางที อย่างไอ้สองใบเนี้ยค่ะ ที่เห็นมีแทงออกมาเนี่ย อันนี้มาไวมากเลยนะ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ก็เริ่มแตกออกมาแล้วรู้ว่ามี ว่ารอดอ่ะ ว่ามีแตกออกมาแล้วค่ะ ส่วนไอ้ที่วางไว้เนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วนะ ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ เห็นไหม บางใบก็เน่าไป ก็ต้องดูเรื่องแบบความชื้นมันด้วยแหละ หลายอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกไปแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปเนาะ นะคะ อันนี้เป็นบรอกโคลี บรอกโคลีหรือที่เขาเรียกว่าคริสต์มาส คือง่ายมากเลยนะ ต้นเนี้ย เด็ดหน่อออกมานะคะ เด็ดหน่อออกมาแล้วก็ปล่อยแห้งสักประมาณ 2-3 วัน แล้วก็วางลงไปเลยวางเหมือนที่เราชำ ทั่วไปค่ะ ที่เอาหินโรยแล้วก็วางไว้เดี๋ยวรากเขาจะแทงออกมาเอง จากหัวเล็กๆอ่ะเขาก็ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาสดใสขึ้นมาอย่างนี้เลย เริ่มแตกหน่อด้วย ก็ง่ายขยายพันธุ์ง่ายค่ะ นี่อะไรอีก นี่บรอกโคลีที่เด็ดไปนะคะ ก็จะ ไม่โดนน้ำสักพักนึงนะ เพราะเขาจะมีแผลนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เด็ดแล้วเนี่ย แค่นี้ก็เด็ดแล้วเนี่ย แล้วก็ไปใหญ่อย่างนั้นเองนะ นี่นะคะ เด็ดออกมา เขาก็จะแตกหน่อออกมาเอง ดินสอดำนี่นะคะ ดินสอดำ ดอกไม่เคยได้ดูเลย เพราะว่าดอกเขาบานตอนกลางคืน ก็จะไม่ทันได้ดูดอก มาถึงก็เห็นเป็นเมล็ดแล้ว นี่อย่างนี้ก็เด็ดหมดเลยนะ เห็นไหมคะ หน่อพวกนี้ก็เด็ดได้หมดเลย มีอะไรอีกดี ต้นนี้นี่ออกเยอะมากเลยนะดอก เม็ดพริกนะคะ เม็ดพริก ดอกเยอะ ดอกรอบตลอดเลย วันนี้ฝนตกก็เลยมาดู ความเป็นอยู่นิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันไหนเพาะเมล็ดนะคะ จะมา ทำคลิปเพาะเมล็ดให้ดูว่า ทำยังไงก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ แบบอาจจะคนละสูตรกับหลายๆคนนะคะนี่อันนี้ชำใบ อันนี้ก็เป็นง่ายใบเนี้ย แป๊บเดียวแตกเยอะเลย กุหลาบหินบางคนก็ยังไม่รู้นะว่ามันชำใบได้นะคะ วางไว้ไม่ต้องเด็ดทิ้งเนาะ นี่อันนี้เป็นแปลงเล็กๆนะคะเพาะเมล็ด เดี๋ยววันหลังเรามาดูเรื่องเพาะเมล็ดกันนะคะ ใครยังไม่เคยลองชำหน่อนะคะ ก็ลองเด็ดมาชำดูได้นะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราจะได้ต้นใหม่อีกเยอะแยะเลยนะคะ ลองดู ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวมีมาอัปเดตเรื่อยๆ พักนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ ทำต้นไม้ไม่ทันเลย ลืมทำคลิปไปเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาคุยกันใหม่ ฝากติดตามด้วยนะคะ